สวัสดีค่ะ ชื่อกิติกาสาลิกะวณิชนะคะ ชื่อเล่นชื่อเดีย ปัจจุบันอายุ 25 ปีค่ะ เดียก็เรียนนิติศาสตร์รามคำแหงนะคะตอนอายุ 19 ปี แล้วสอบผ่านตัวทนายแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เรียนวิศวะอินเตอร์ธรรมศาสตร์ SIIT วิศวะอุตสาหการ เหมือนเกณฑ์เด็กทั่วๆไป ระหว่างที่เรียนวิศวะเนี่ยเดียก็เรียนคู่กันกับปริญญาโทวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพของแม่ฟ้าหลวง ปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายของศรีนครินทรวิโรฒค่ะ มันเป็นความรู้ที่สามารถนำมาสร้างประโยชน์ได้เพิ่มขึ้น บุคลากรทางการแพทย์ก็ยังขาดแคลนอยู่ ถ้าเดียมีโอกาสได้เข้าไปเรียนและนำความรู้พวกนี้ออกมาใช้ก็เลยอยากทำตรงนี้ค่ะ ไปสมัครใช้เอกสารนะคะปริญญาตรี 2 ใบ ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกเดียใช้คู่กันกับหนังสือรับรองของ Advisor นะคะ ยื่นคะแนนภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็พอสมัครไปแล้วเนี่ยเราไปลุ้นระทึกการเรียกไปสอบ Fast Learning ซึ่งการสอบ Fast Learning ของม.สยาม ข้อสอบก็จะเป็นลักษณะที่ว่าวัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง คือถ้ามีพื้นฐานเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหลายเนี่ยเราก็จะทำข้อสอบนี้ได้ เพราะว่าเราไปเรียนรู้ในห้องสอบอะแล้วก็ทำตามคำสั่งในห้องสอบผ่าน Fast Learning ก็เตรียม step ต่อไปก็คือการไปสอบสัมภาษณ์นะคะ พอไปถึงวันจริงเนี่ยก็ไม่น่าตื่นเต้นไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าอาจารย์ที่สัมภาษณ์ใจดี portfolio ที่เตรียมไปนี่ของเดียไม่ได้ใช้ เพราะว่าเขาก็บอกว่ามานั่งคุยกันแล้วถามเรื่องของประวัติการศึกษา แล้วก็คุยเรื่องทัศนคติวัดทั่วๆไปอะค่ะว่าเรามีจิตใจเป็นยังไงมี EQ สื่อสารกับผู้คนได้หรือเปล่า พอผลสัมภาษณ์ออกก็ผ่านสัมภาษณ์ค่ะ แล้วก็เรียบร้อยจบขบวนการ หลักสูตรนี้4ล้าน3ครั้งแรกที่ไปมอบตัวค่ะ 718,000 กว่าๆประมาณนี้ โชคดีค่ะที่เคยมาปรึกษาพี่อีฟเกี่ยวกับการอยากเรียนต่อหมอ ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ก่อนสัมภาษณ์เดียก็เลยโทรมาจะไปสัมภาษณ์ยังไง พี่อีฟก็ให้คำแนะนำทั้งเรื่องของ portfolio การเตรียมตัวไป ความมั่นใจ แล้วก็คลายกังวลไปได้เยอะเลยค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่สนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับแพทย์ต่อ มันไม่มีใครแก่เกินเรียนแล้วถ้าสิ่งที่เราเรียนแล้วสามารถสร้างประโยชน์เพิ่มได้ก็อยากให้ใครที่มีความฝันด้านนี้ตามความฝันของเราให้ได้ แล้วก็สร้างประโยชน์ด้วยกันค่ะ